ตำนานพระเกจิ หากจะกล่าวถึงพระเกจิอาจารย์ผู้เป็นเลิศของเมืองกรุงเก่าในยุคปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบแล้ว ก็คงไม่มีใครที่ไม่รู้จักกิตติศัพท์ของเกจิอาจารย์ชื่อดังทั้งสองรูปนี้ ซึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อกลั่นแห่งวัดพระญาติ และหลวงพ่อขันแห่งวัดนกกระจาบ ซึ่งพระเกจิอาจารย์ทั้งสองท่านนี้เป็นผู้ที่เก่งกาจมีวิทยาคมสูงส่ง ที่เน้นหนักไปทางด้านอยู่ยงคงกระพันถ้าจะพูดกันแบบบ้านๆถึงความเก่งกาจ ในเรื่องของความเหนียวระหว่างพระสงฆ์ทั้งสองรูปนี้ก็ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงกันเลยทีเดียวครับ หลวงพ่อขันนั้นท่านเกิดเมื่อวันขึ้นแปดค่ำเดือนแปดปีวอกซึ่งตรงกับปีพศสองพันสี่ร้อยสิบห้า ณ ที่ตำบลวัดยม อำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านมีบิดาชื่อนายชื่นและมารดาชื่อนางส่วนคงสุขี หลวงพ่อขันท่านมีพี่น้องร่วมกันสี่คน ท่านเป็นบุตรคนโต และทางครอบครัวนั้นก็ให้ความรักความเอ็นดูในตัวของบุตรชายคนโตคนนี้มากเป็นพิเศษ อันเนื่องมาจากว่าตั้งแต่หลวงพ่อขันท่านได้ถือกำเนิดขึ้นมา กิจการงานต่างๆของครอบครัวก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองดีวันดีคืน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ประสบแต่ผลสำเร็จ จนทำให้ฐานะของครอบครัวนั้นเรียกได้ว่า ดีขึ้นเป็นอย่างมากทันตาเห็นกันเลยทีเดียว เมื่อหลวงพ่อขันท่านมีอายุครบ ยี่สิบ ปีท่านก็ได้เข้าอุปสมบทณวัดวังตะโก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า โดยมีพระพุทธวิหารโสพลเป็นพระกรรมวาจารย์ ส่วนนามของพระอุปัชฌาย์นั้นไม่มีหลักฐานปรากฏที่แน่ชัด และท่านก็ได้รับฉายาว่าอินทปัญโย หลังจากนั้นหลวงพ่อขันท่านก็ได้กราบเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออ่ำวัดวงคอและหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่ารวมถึงพระเกจิอาจารย์เก่งๆในยุคนั้นอีกมากมายหลายท่านด้วยกัน เมื่อเวลาผ่านไปนานวันเข้าหลวงพ่อขันนั้นท่านก็เริ่มมีชื่อเสียงในด้านการสักอักขระเลขยันต์ต่างๆ ซึ่งชื่อของท่านนั้นก็โด่งดังไปจนถึงเมืองบางกอกเลยทีเดียว และประชาชนทั้งชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงจังหวัดใกล้เคียง ต่างก็ให้ความเคารพรักเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่าน เป็นอย่างมาก และมักจะมีผู้คนหลั่งไหลเดินทางมาให้ท่านสักยันต์ให้เป็นจำนวนมากมาย อันนี้ก็เนื่องมาจากว่าถ้าใครสักยันต์และได้ปฏิบัติตามยึดมั่นในคำสอนของหลวงพ่อขันแล้ว ก็จะพบแต่ความแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ยงคงกระพันทุกรายไป จนเป็นเหตุให้ได้รับการกล่าวขวัญจากชาวกรุงเก่าเอาไว้ว่า ใครสักยันต์กับหลวงพ่อขันจะถูกแทงฟันก็ไม่ต้องกลัว ซึ่งในเรื่องนี้ก็ได้เกิดขึ้นจริงกับลูกศิษย์ของท่านที่ไปโดนเหล่านักเลงต่างถิ่นรุมตีฟันแทงเอา แต่ก็ยังสามารถต่อสู้เอาตัวรอดมาได้โดยที่ไม่ได้รับอันตรายใดๆ จากคมอาวุธเลยแม้แต่น้อย จะมีก็แต่เพียงรอยฟกช้ำดำเขียวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง และด้วยความขลังความศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวจึงทำให้บรรดาไม่ว่าจะเป็นหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ เหล่านักเลงขาโจในสมัยนั้นต่างก็พากันมากราบฝากตัวเป็นศิษย์และสักยันต์กับหลวงพ่อขันท่านกันอย่างมากมาย ซึ่งยันต์ที่ขึ้นชื่อที่ท่านใช้สักให้กับเหล่าลูกศิษย์ลูกหานั้น ก็เรียกกันว่ายันบุตรพระราม ซึ่งก็คือพระมงกุฎกับพระลบสองกุมารนั่นเองครับ ที่ก็มีเรื่องเล่ากล่าวกันมาว่าทั้งสองกุมารนี้เป็นบุตรของพระรามกับนางสีดา เมื่อนางสีดาได้คลอดพระมงกุฎออกมาแล้ว ทีนี้พระรามก็เกิดแคลงใจขึ้นมาสิครับว่าจะไม่ใช่ลูกของตัว อะไรทำนองเนี้ยนะ ก็เลยรับสั่งให้พระลักษณ์ผู้น้องชายเนี่ยนำตัวพระมงกุฎไปทำการประหารซะ แต่ถ้าว่าฝ่ายพระลักษณ์เกิดเห็นใจ และใจอ่อนสงสารหลานชายไง แทนที่จะฆ่าก็กลับแอบเอาพระมงกุฎเนี่ยไปฝากเลี้ยงไว้กับพระฤาษีในป่าสงัด แล้วพระฤาษีท่านก็เสกเอาพระลบขึ้นมาอีกองค์หนึ่งเพื่อมาเป็นพี่น้อง มาเป็นเพื่อนเล่นด้วยกันประมาณเนี้ยนะ แล้วทั้งสองกุมารนี้ก็เป็นผู้ที่มีฤทธิ์มากเลย สองพี่น้องเล่นกันทีไรทำเอาสถานสะเทือนไปทั้งแผ่นดินกันเลยว่าทั้งนั้นเถอะ ทีนี้พอพระรามได้ยินข่าวเรื่องราวเข้าว่ามีผู้มีฤทธิ์มาก ก็เกิดคิดขึ้นมาอีกแล้วครับว่า ทั้งสองกุมารเนี่ยต่อไปภาคหน้าจะต้องมาคานอำนาจบารมีของตนเองเป็นแน่แท้เลย ก็ส่งทหารเอกอย่างหนุมานออกไปปราบซะเลยทีนี้ แต่ทว่าแม้แต่หนุมานที่ว่ามีอิทธิฤทธิ์มากมายก็ยังต้อง มาพบกับความพ่ายแพ้โดนสองกุมาร รุมตบเกรียนจนสลบเหมือดไปหลายต่อหลายครั้งกันเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังโดนจับมัดเอาไว้จนดิ้นกระเดวกระเดวไปไหนไม่ได้หมดท่าไปเลย ร้อนไปถึงพระรามที่ต้องเอาองค์ลงมาช่วยอีก ซึ่งยันพระมงกุฎพระลบนี้ถือว่าเป็นยันอันศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพมากที่สามารถข่มได้แม้กระทั่งยันหนุมานที่ว่าแน่ๆลงได้ เรื่องราวของการสักยันต์ของหลวงพ่อขันนั้นยังมีคนใหญ่คนโตตำแหน่งสูงๆในสมัยโน้น หลายท่านที่เคยมาสักกับหลวงพ่อก็อย่างเช่น กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพร พระยาอุภัยพิพากษาและพลตำรวจเอก พระยาอานันต์ยุทธกาศเป็นต้น หลวงพ่อขันท่านเป็นพระที่เคร่งในพระวินัย และชอบออกธุดงควัตรปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามป่าเขาดงดิบ ยึดถือสันโดษ จึงทำให้ชาวบ้านชาวเมืองต่างมีความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านเป็นอันมาก สำหรับลูกศิษย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังของหลวงพ่อก็มีอยู่หลายท่านด้วยกันอาทิเช่น หลวงพ่อจงวัดนาต่างนอก หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ และหลวงพ่อเอียดวัดไผ่ล้อมเป็นต้นครับผม สำหรับในด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อขันนั้นท่านก็ได้สร้างไว้หลายชนิดไม่ว่าจะเป็นเชือกคาดเอว เสื้อยัน ผ้ายัน ส่วนพระเครื่องที่เป็นที่นิยมเล่นหากันก็คือเหรียญเสมาหูเชื่อม ปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งก็มีทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองแดง นอกจากนี้ก็ยังมีเหรียญหล่อก้นแมลงสาบ เนื้อสำริด ซึ่งมีพุทธคุณที่เล่าลือสืบทอดกันมาว่าโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพันครบครันเลยทีเดียวครับผม ส่วนวัตถุมงคลเนื้อดินเผาที่เป็นที่รู้จักกันแพร่หลายโด่งดังทั่วไปก็คือพระเนื้อดินเผาพิมพ์แซยิดและพิมพ์นางพญาฐานท่าทิพย์ซึ่งมีพุทธศิลป์ที่งดงามมากและยังมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกด้วย หลวงพ่อขันอินทปัญโยท่านมรณภาพลงเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก รวมสิริอายุได้เจ็ดสิบเอ็ดปีห้าสิบเอ็ดพรรษา และนี่ก็คือเรื่องราวอันทรงคุณค่าของพระสงฆ์ผู้ทรงเวทอีกท่านหนึ่งของเมืองกรุงเก่าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเองครับผม ขอได้รับความขอบคุณจากหมงจ้า channel ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับกับการติดตามรับชม หากมีข้อมูลใดๆผิดพลาดก็สามารถติชมได้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปแล้วเนอะ บายบาย